แม่หมอบุญสวัสดีค่ะ แม่หมอบุญนะคะ ดูดวงในหัวข้อเรื่องค่ะศรัทธาใดที่ให้ปาฏิหาริย์ชีวิตกับคุณนะคะ เป็นแบบเลือกกองไพ่ค่ะ มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งซ้ายมือนี้นะคะ หน้าไพ่นี้นะคะ กองที่สองค่ะ กองที่สามนะคะ ให้ทุกคนนะคะดูหน้าไพ่ที่ชอบที่ดึงดูดใจนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้ก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สมาธินะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่นี้ก่อนนะคะ คนที่เลือกหน้าไพ่นี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีศรัทธานะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ มีพระรัตนตรัยค่ะ เป็นที่พึ่งสูงสุดนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ คนกองนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ ชอบเข้าวัดทำบุญ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญสุนทานมากนะคะ คนกองนี้ เป็นคนที่แบบ มีศีลมีธรรมนะคะ มีธรรมะในใจนะคะ ศรัทธาใดนะคะที่ให้ปาฏิหาริย์ชีวิตกับคุณค่ะ เป็นแน่นอนนะคะ เป็นศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ การมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ที่ให้ปาฏิหาริย์ชีวิตกับคนกองนี้ค่ะ และปาฏิหาริย์อะไรนะคะ ของคนกองนี้ ปาฏิหาริย์ชีวิตเรื่องแรกเลยนะคะ หน้าไพ่นี้นะคะ เปรียบเหมือนนะคะ รวงข้าวนะคะ ทุ่งนารวงข้าวที่ ทุ่งนานะคะ จะเป็นแบบรวงข้าวที่เป็นสีทองอร่ามเลยนะคะ สีทองก็บ่งบอกของความแบบ บริบูรณ์อยู่แล้วนะคะ สีทองคือสีที่แบบเป็นมงคลนะคะ เป็นแบบ มนต์ขลังเลยนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจนะคะ ความสุขสมบูรณ์ที่มาจากจิตใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ รู้จักปล่อยวางนะคะ ทำให้ชีวิตนะคะ ยิ่งได้รับความสมบูรณ์ค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่ใจเราปล่อยวางนะคะ เราไม่ยึดติด เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามในชีวิต เมื่อเราปล่อยวางค่ะ ผลของการปล่อยวางก็คือ เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ เมื่อมีผลอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น มันมักจะเกินความคาดหมายเสมอค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ปาฏิหาริย์ชีวิตของคนกองนี้ค่ะ Children นะคะ คนกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่รักเด็กด้วยนะคะ หนึ่งเป็นคนที่รักเด็ก สองเป็นคนที่มี energy ของแบบเด็กนะคะ ก็คือสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็กๆอาจจะชอบเข้าหาด้วยนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คือจิตใจค่อนข้างบริสุทธิ์นะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ทำให้แบบเหมือน พลังงานคุณอาจจะเหมือนเด็ก ทำให้เด็กอะเวลาเขาอยู่ด้วยเขาจะรู้สึกเย็นนะคะ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเพื่อนกัน เหมือนพวกเดียวกันนะคะ เขาจะไม่รู้สึกกลัว เขาก็เลยแบบชอบเข้าหาคนกองนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ชีวิตนะคะ เรื่องต่อไปนะคะของคนกองนี้ ปาฏิหาริย์ชีวิตนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านการทะเลาะขัดแย้งนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามการงานนะคะ ผู้คนนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ คุณนะคะไพ่ The Fool นะคะ คือการแบบปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากปัญหาความขัดแย้งความทะเลาะนะคะ คุณอาจจะตอนนี้คนกองนี้คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ชอบชีวิตที่มีการทะเลาะขัดแย้งวุ่นวายนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจค่ะ ไม่มีพันธะนะคะ ไม่ผูกมัดกับสิ่งใดนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ ความมั่นคงนะคะ ไพ่สีไม้ มั่นคงในทุกเรื่องนะคะ การเงิน การงาน ความรัก การลงหลักปักฐาน และที่สำคัญก็คือความมั่นคงทางจิตใจนะคะ Queen of Swords ค่ะ คุณกลายเป็นคนที่นะคะ มีความชัดเจนในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด และตรงไปตรงมานะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณก็คือคุณจะกลาย คุณกลายเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิดและกล้าตัดสินใจนะคะ และมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมด้วยนะคะ ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะ กุมตุลมิถุนนะคะ Page of Wands The World นะคะ ไพ่คุณสวยมากเลยนะคะ มีแต่ไพ่ใหญ่ๆ The World The Fool The World ก็คือความเติมเต็มความสมบูรณ์แบบในตัวเองนะคะ ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่แบบหน้าไพ่ใบแรกกับรวงข้าวความหมายเดียวกันค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ complete ในตัวเองนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คนกองนี้ ถ้าคุณยังเป็นคนโสด คุณก็เป็นคนโสดที่มีความสุขแล้วนะคะ มีความพอใจในตัวเอง จะมีแฟนหรือไม่มีก็ได้ คุณค่อนข้างพอใจในชีวิตของตัวเองนะคะ และ Page of Wands คุณเป็นคนที่นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียตลอดเวลานะคะ ปาฏิหาริย์ชีวิตของคุณ ยิ่งถ้าคุณนะคะ ชอบนะคะ นั่งสมาธิ คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ ในการแบบ สร้างสรรค์งานของคุณนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles ค่ะ คุณจะได้รับนะคะ โชคลาภนะคะ ปาฏิหาริย์เงิน ฟุกฟุกเงินลอยๆนะคะ จากปาฏิหาริย์ตามคอนเทนต์เลยนะคะ เงินเงินนี้ค่ะ เป็นมือที่หยิบยื่นมาจากแบบ ท้องฟ้าสวรรค์นะคะ มือแบบ สวรรค์ มอบมาให้ Justice คือความยุติธรรม สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณนะคะจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ไพ่ Justice มาพร้อมกับ Queen of Swords หรือแม้แต่ตัวคุณเคยลังเลใจ เคยเป็นคนลังเลใจกับเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะกลายเป็นคนที่มีความชัดเจนเด็ดขาดในตัวเอง และเป็นคนที่มีความยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะตัดสินอะไรก็ตามค่ะ สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและยุติธรรมสำหรับคุณแล้วนะคะ ไพ่ Eight of Cup แปดถ้วยค่ะ สิ่งที่คุณลังเลอาจจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันไม่เติมเติมเต็มคุณทุกเรื่องเลยนะคะ จะไม่ได้เจาะจงว่าเรื่องอะไร หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ปาฏิหาริย์ชีวิตคุณนะคะ หลังจากที่คุณได้ทบทวนอยู่กับตัวเองมาอย่างระยะหนึ่งแล้ว คุณจะตัดสินใจได้นะคะ ในการหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่เติมเต็มกับคุณนะคะ ไม่ให้ความอุดมสมบูรณ์ ไม่ให้ความสุขกับตัวคุณนะคะ และบทสรุปของคนกองนี้ค่ะ King of Swords นะคะ เหมือนกับ Queen of Swords เลยนะคะ Energy เดียวกัน คุณจะตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเด็ดขาด ตัดสินใจด้วยความมีเหตุมีผลนะคะ ตัดสินใจด้วยความแบบ ตัดสินใจในสิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่นะคะ และอีก energy หนึ่งนะคะ เนื่องจากเป็นไพ่คู่กัน คุณอาจจะได้เจอนะคะ เนื้อคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณนะคะ และได้แต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ เพราะมาพร้อมกับไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ของการแต่งงานลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว ค่อนข้างชัดเจนนะคะ และคู่ของคุณคนนี้นะคะ Energy จะเป็นคนที่ เด็ดขาดชัดเจนตรงไปตรงมาเปิดเผยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะคะ คนคนนี้ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่แม่หมอก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ แม่หมอบุญสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะศรัทธาใดที่มอบปาฏิหาริย์ชีวิตนะคะ และปาฏิหาริย์ชีวิตในเรื่องอะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองคุณอาจจะเป็นคนที่นะคะมีความศรัทธาเกี่ยวกับ เทพทางฮินดูนะคะ เทพอินเดียนะคะ โดยเฉพาะเทพผู้หญิงเช่น พระแม่ลักษณีลักษมีนะคะ พระแม่สุรัสวดี พระแม่อุมา พระแม่กาลีนะคะ หรือแม้แต่องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ หรือองค์อื่นๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ หรือแม้แต่ถ้าตัวคุณไม่ได้เคารพบูชาศรัทธาองค์ที่ แม่หมอบุญกล่าวมาก็คุณอาจจะเป็นคนที่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ ที่ให้การปกปักรักษาดูแลคุณนะคะ ศรัทธา ให้ปาฏิหาริย์ชีวิตอะไรกับคุณนะคะ คนกองที่ สอง เรื่องแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องความรักนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคนกองนี้คุณอาจจะเคยไปขอพรเรื่องความรักกับองค์พระแม่ลักษมีนะคะ เพราะองค์พระแม่เป็นองค์ที่ท่านประทานพรเรื่องความรักนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ คนกองนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณมีศรัทธา คุณ คนกองนี้อาจจะมีศรัทธาในเรื่องความรักอย่างแรงกล้านะคะ แบบเป็นคนที่มีความรักลึกซึ้งนะคะ มองหารักแท้นะคะ รักที่ มั่นคงค่ะ โฟกัสที่ความรักนะคะ สำหรับคนกองนี้ Spiritual Teacher ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนกองนี้คุณอาจจะมีแบบ Spirit Guide นำทางหรือนะคะ ที่เขาเรียกว่า พวก guideline อะค่ะ ในทางแบบ ถ้าในทางจิตวิญญาณเขาก็จะเรียกว่า Angel นะคะ คุณจะมี Angel นำทางอยู่นะคะ Spiritual Teacher นะคะ หรือแม้แต่คนกองนี้คุณอาจจะเป็นครูด้านแบบ จิตวิญญาณก็ได้นะคะ ครู guideline นะคะ ศรัทธาปาฏิหาริย์ใดนะคะ ชีวิตของคุณ คนกองนี้นะคะ เรื่องแรกนะคะ ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องความรักนะคะ จะมีการแบบได้แบบเฉลิมฉลองนะคะ มีแบบปาร์ตี้สังสรรค์อาจจะมีงานมงคลก็ได้นะคะ สำหรับคนกองนี้ สามเหรียญอีกนะคะ ทั้งสามถ้วย สามเหรียญ คนกองนี้แม่หมอค่อนข้างมั่นใจว่าคุณอาจจะมีศรัทธากับเกี่ยวกับองค์เทพฮินดูนะคะ รวมทั้งนะคะเลขสามด้วยอาจจะเกี่ยวกับพระตรีมูรตินะคะ คนกองนี้คุณอาจจะไปเคยขอพรกับ องค์พระตรีมูรติก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ เป็นเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะคะ สามถ้วย การเฉลิมฉลอง สามเหรียญก็คือเหมือนการทำพิธีการแต่งงานเลยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า โทษค่ะ King of Cup นะคะ เป็นความรักความรู้สึกนะคะ จากคนในลักษณะที่เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพฤศจิก เขาเป็นคนที่มีความรักอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ บุคคลคนนี้ค่ะ เขาจะมาเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็มามอบความชัดเจนนะคะ ไพ่ Eight of Swords เป็นการตัดสินใจอย่างแบบชัดเจนเด็ดขาดนะคะ สิบดาบ The Star ไพ่ของความแบบมีความหวังมีแสงสว่างนะคะ ให้ หก เหรียญ คนกองนี้นะคะมีสอง energy นะคะ หนึ่ง ถ้าคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวดโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังนะคะ โดนปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เสียขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่สิบดาบ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่หกเหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นฝ่ายแบบ วิ่งตามนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณรักเขามากกว่าให้เขามากกว่านะคะ มีไพ่หกเหรียญด้วยค่อนข้างชัดเจน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คุณนะคะรักมากกว่าให้มากกว่า อาจจะมีการ ถึงขั้นแบบ support กันนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ คุณจะตัดจบเด็ดขาดนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องแรกคุณจะตัดจบเด็ดขาดในความรักความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องอยู่กับคนที่เป็นคนธาตุน้ำที่แม่หมอพูดถึง แล้วก็เป็นคนราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนที่เป็นเดอะสตาร์หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนดัง สอง อาจจะเป็นคนที่อยู่ตามสื่อโซเชียล มี เอฟ ซี นะคะ มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะค่ะ กับสอง ถ้าคุณเป็นคนโสดเลยนะคะ ที่เดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่แม่หมอพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ คุณจะเจอคนในลักษณะธาตุน้ำก็คือมีน กรกฎ พฤศจิก คนที่หน้าตาดีนะคะ คนที่เป็นดาวเป็นเดอะสตาร์ค่ะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แม่หมอขอไพ่ขยายความของคนกองนี้หน่อยค่ะ สามไม้ แปดถ้วยนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกเมื่อสักครู่เลยนะคะ มีสอง energy ถ้าคุณเจอความรักความสัมพันธ์ไม่ดี คุณจะตัดสินใจเด็ดขาดไพ่หนึ่งดาบ หันหลังนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่เติมเต็มนะคะ ไพ่แปดถ้วยขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ และสองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ ห่างหายกันไปหรือมีการรอคอยนะคะ ไพ่สามไม้ เขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ มอบความชัดเจนให้กับคุณค่ะ เป็นสามเหรียญเลยนะคะ อาจจะมีการตกลงนะคะ ตกลง คุยกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ขอบทสรุปของคนกองนี้ค่ะ บทสรุป King of Swords นะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคุณอาจจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ และคุณจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้เป็นคำตอบที่นะคะ ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ ใครนะคะรู้สึกดีรู้สึกใช่แม่หมอก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ แม่หมอบุญค่ะสำหรับคนที่เลือกกองสามนะคะศรัทธาใดที่มอบปาฏิหาริย์ชีวิตให้กับคุณนะคะและให้ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรนะคะคนกองสามชัดเจนนะคะคุณอาจจะมีศรัทธาอยู่กับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่มีมาบูชาไว้ที่บ้านเลยนะคะหรือแม้แต่อาจจะเคยไปขอพรในเรื่องการงานการเงินกับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ศรัทธาปาฏิหาริย์ใดนะคะที่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มอบให้กับคนกองที่สามนะคะ Passion นะคะ Fire นะคะคนกองนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูค่ะเรื่องแรกนะคะก็คือให้แรงนะคะพลังงานแรงงานแรงใจมี passion นะคะในการทำสิ่งต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินนะคะและยิ่งถ้าคนกองนี้เคยขอพรในเรื่องของการงานนะคะกับองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะองค์พ่อจะให้ passion ไอเดียต่างๆให้สติปัญญานะคะเพราะองค์พ่อเป็นองค์ที่ประทานเรื่องประทานพรเรื่องสติปัญญาเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ และปาฏิหาริย์ชีวิตใดคะปาฏิหาริย์ชีวิตใดอีกของคนกองนี้ ปาฏิหาริย์ชีวิตใดนะคะคนกองนี้ ไพ่เจ็ดไม้ขึ้นมาเลยนะคะคนกองนี้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการงานค่ะคุณจะมีความแบบตั้งใจขยันนะคะในการทำงานเป็นพิเศษนะคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ Queen of Cup ได้รับความรู้สึกใหม่ๆนะคะคนใหม่ๆคนกองนี้คุณอาจจะเป็นคนราศีตุลลัคนาตุลนะคะคนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเรื่องแรกที่คุณจะได้รับค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการงานการเงินค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แปดเหรียญ คุณทำงานลงแรงลงใจลงกายไว้กับงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะคะหรือการทำธุรกิจ ส่วนตัวต่างๆนะคะคุณจะได้รับเงินนะคะจากสิ่งสิ่งนี้ค่ะยิ่งคุณขยันคุณก็จะได้มากนะคะยิ่งคุณทำมากคุณก็จะได้มากนะคะแล้วก็มีไพ่สิบถ้วยความรู้สึกเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ของความสุขสำเร็จสมหวังทุกประการเลยนะคะ ไพ่ The The Sun เนี่ยตอบโจทย์ในทุกเรื่องนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ สิบถ้วย ถ้ามีครอบครัวชัดเจนอยู่แล้ว คุณอาจจะได้บุตรนะคะ ได้ตั้งครรภ์นะคะ และอาจจะเป็นเด็กชายด้วย King of Swords ค่ะ มีไพ่ Justice นะคะ และ King of Swords นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมความชัดเจนในทุกเรื่อง โดยเฉพาะนะคะ เรื่องการงานนะคะ Devil Devil ไพ่สี่เหรียญ การยึดติด คนกองนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจน ถ้านะคะ คุณมีปัญหาในเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าไพ่มันจะค่อนข้างกว้าง The Devil เนี่ยเปรียบเหมือนสิ่งไม่ดีนะคะ ภาระ พันธะนะคะ ที่ผูกพัน แม่หมอมองเรื่องแรกก่อน เรื่องความรัก ถ้าคุณมีความรักที่ค่อนข้างไม่ดีนะคะ The Devil อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ติดบ่วง ติดพันธนาการ ความสัมพันธ์แบบ Toxic Relationship หรือคุณอาจจะข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีครอบครัวชัดเจนอยู่แล้ว มีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะ ไพ่ King of Swords คุณจะชัดเจนเด็ดขาด ตัดจบกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนี้ได้นะคะ สอง ถ้าคุณมีครอบครัวชัดเจนแล้วนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ ไปมีบุคคลที่สาม คุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ไพ่ Justice ความยุติธรรมในที่นี้ก็คืออาจจะแบบ เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ อาจจะมีการแบบตัดจบเด็ดขาดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ เดินออกจากความ สัมพันธ์นี้เลยนะคะ แล้วก็สี่เหรียญ กับสิบเหรียญนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างเด่นนะคะ คุณจะได้รับเงินแบบ เงินก้อนเลยนะคะ แบบรวยเลยนะคะ สิบเหรียญนี้ คุณจะได้รับเงินก้อนจากการทำงาน ความขยันตั้งใจนะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณ ที่คุณได้ลงแรงลงใจไว้ค่ะ เป็นความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ไพ่เดอะซันเนี่ย แสงสว่างสุขสมบูรณ์ในทุกสิ่งเลยนะคะ มีไพ่เสียอยู่ไพ่เดียวก็คือ The Devil นะคะ ที่เป็นแบบ ภาระพันธะผูกพันหรือในอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะ ภาระหนี้สินคุณจะเคลียร์ได้นะคะ คุณจะได้รับเงินมาเคลียร์ภาระหนี้สินนี้นะคะ เพราะแม่หมอก็จะดูไพ่ให้แบบ ในทุกเรื่องเลยนะคะ กว้างๆเลยที่ไพ่ออกมาไม่ได้เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และบทสรุปของคนกองนี้ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ใบใหญ่ค่อนข้างชัดเจนคนที่เลือกกองนี้ทั้ง The Moon The Sun แม่หมอมองว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคลียร์ มันไม่ชัดเจน มันหาทางออกไม่ได้นะคะ มันหม่น มันเศร้า คุณจะได้รับความชัดเจนในทุกเรื่องนะคะ มีไพ่จัสติกนะคะ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่แม่หมอก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่หมอช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ